คุณเป็นคนแบบ Avoidant หรือเปล่า เคยสงสัยไหมว่าทำไมคุณถึงมีแฟนยาก หรือทำไมดูเหมือนคุณเปิดใจให้คนอื่นได้ แต่สุดท้ายกลับทำตัวเหินห่างอย่างไม่รู้ตัว คุณอาจเป็นคนที่มีลักษณะนิสัยแบบ Avoidant หรือคนที่หลีกเลี่ยงความสัมพันธ์ลึกซึ้งก็เป็นได้ ลักษณะของคนที่เป็น Avoidant มีอะไรบ้าง บุคคลที่มีลักษณะนิสัยแบบนี้มักหลีกเลี่ยงความใกล้ชิดทางอารมณ์และสถานการณ์ที่ทำให้รู้สึกเปราะบาง เช่นความรักที่อาจนำพาความผิดหวังหรือเจ็บปวด พวกเขามักสร้างระยะห่าง ระหว่างตัวเองกับผู้อื่นโดยหลีกเลี่ยงความรู้สึกเชิงลึกเพื่อปกป้องตัวเองจากการถูกปฏิเสธหรือทำร้าย ในทางจิตวิทยากลุ่มคนแบบนี้มักมีพฤติกรรมที่ดูเหมือนไม่ต้องการความสัมพันธ์เชิงลึก แม้ในความเป็นจริงแล้วพวกเขาอาจต้องการแต่กลับไม่กล้าเสี่ยงที่จะเปิดใจเพราะกลัวความเจ็บปวดที่จะตามมา เปรียบเทียบกับเจ้าสาวที่กลัวฝน คำว่า เจ้าสาวที่กลัวฝน อธิบายถึงคนที่กลัวสิ่งที่ไม่คาดคิดหรือการเปลี่ยนแปลงในชีวิต ซึ่งคล้ายกับคน Avoidant ที่มักกลัวการเผชิญหน้ากับความไม่แน่นอนในความสัมพันธ์ แม้สิ่งนั้นอาจนำมาซึ่งความสุข แต่พวกเขาก็เลือกที่จะหลีกเลี่ยง ทำไมคุณถึงเป็นแบบนี้ คน Avoidant มักมีพื้นฐานมาจากประสบการณ์ในอดีต ไม่ว่าจะเป็นการถูกปฏิเสธหรือความเจ็บปวดที่เคยเกิดขึ้น ซึ่งส่งผลให้พวกเขาสร้างกรอบป้องกัน ด้วยการไม่ยอมให้ใครเข้าใกล้มากเกินไป แม้พวกเขาอาจดูเหมือนเข้าถึงยาก แต่ลึกๆแล้วพวกเขาก็ยังคงต้องการความรักและการยอมรับ ลองสำรวจตัวเอง คุณมักถอยห่างจากคนที่พยายามเข้าใกล้คุณไหม คุณกลัวความผิดหวังจากความสัมพันธ์เชิงลึกหรือเปล่า คุณรู้สึกสบายใจกว่าเมื่อมีระยะห่างในความสัมพันธ์ใช่ไหม หากคำตอบส่วนใหญ่คือ ใช่ คุณอาจเป็นคนที่มีลักษณะ Avoidant แต่ไม่ต้องกังวลบทความนี้ไม่ได้มีไว้เพื่อชี้ให้คุณรู้สึกผิด แต่เพื่อช่วยให้คุณเข้าใจตัวเองมากขึ้น และอาจเป็นก้าวแรกสู่การเปลี่ยนแปลงในอนาคต โดยสามารถอธิบายลักษณะได้อย่างละเอียดดังนี้ 1. ลักษณะทางอารมณ์ 1.1 กลัวการถูกปฏิเสธหรือถูกตัดสิน คนเหล่านี้มักมีความกลัวลึกๆที่จะถูกปฏิเสธหรือมองว่าไม่ดีพอ ซึ่งอาจเกิดจากประสบการณ์ในวัยเด็ก เช่นการถูกวิจารณ์บ่อยๆ หรือไม่ได้รับการยอมรับทางอารมณ์ 1.2 ยับยั้งการแสดงออกทางอารมณ์ พวกเขามักเก็บความรู้สึกไว้ในใจ แสดงออกอย่างเป็นกลาง หรือดูเหมือนไม่ใส่ใจแม้ในสถานการณ์ที่คนอื่นคาดหวังการตอบสนองทางอารมณ์ 1.3 ต้องการความมั่นคงแต่กลัวการพึ่งพา ในใจลึกๆ พวกเขาต้องการความมั่นคงจากผู้อื่น แต่ไม่อยากยอมรับว่าตัวเองต้องการ เพราะกลัวว่าการพึ่งพาจะนำไปสู่ความรู้สึกด้อยค่าในตัวเอง 2. ลักษณะในการเข้าสังคม 2.1 รักอิสระและเป็นตัวของตัวเอง พวกเขามักให้คุณค่ากับความเป็นอิสระและการพึ่งพาตัวเองอย่างสูง เพราะรู้สึกปลอดภัยกว่าเมื่อไม่ต้องพึ่งพาใคร 2.2 เลี่ยงการเผชิญหน้าทางอารมณ์ ชอบหลีกเลี่ยงบทสนทนาที่ลึกซึ้ง หรือสถานการณ์ที่ต้องเผชิญกับความไม่แน่นอนทางอารมณ์ 2.3 ปกป้องตัวเองด้วยการสร้างกำแพง มักไม่เปิดเผยตัวตนหรือความรู้สึกแท้จริงต่อผู้อื่น และเลือกเก็บระยะห่างในความสัมพันธ์เพื่อหลีกเลี่ยงความเสี่ยงที่จะเจ็บปวด ตัวอย่าง คุณอาจเคยเจอคนที่ไม่เคยเล่าเรื่องส่วนตัวให้ใครฟัง แม้ในวงสนทนาเรื่องทั่วไปเช่น หากกลุ่มเพื่อนพูดถึงความสัมพันธ์ พวกเขาอาจเลือกฟังเงียบๆหรือเบี่ยงเบนหัวข้อไปเรื่องอื่น นอกจากนี้ในความสัมพันธ์พวกเขาอาจหลีกเลี่ยงการพูดถึงความรู้สึกของตัวเอง เช่นเมื่อคู่รักถามว่า คุณรู้สึกยังไงกับเรา พวกเขาอาจตอบว่า ก็โอเค โดยไม่แสดงอารมณ์ชัดเจน 3. ลักษณะในความสัมพันธ์ 3.1 ไม่ค่อยแสดงความต้องการ พวกเขาอาจแสดงท่าทีว่า ไม่เป็นไร หรือ ไม่สำคัญ ในเรื่องที่ตัวเองต้องการเพื่อป้องกันการถูกมองว่าอ่อนแอ ตัวอย่าง เมื่อเลือกสถานที่ไปทานอาหารกับเพื่อนหรือคนรัก คน Avoidant อาจพูดว่า อะไรก็ได้ หรือ เลือกเลยฉันตามใจ แม้ในใจพวกเขาจะมีตัวเลือกที่ชอบอยู่แล้ว แต่ไม่อยากแสดงออกเพราะกลัวจะถูกมองว่าเอาแต่ใจหรือกลัวว่าความต้องการของพวกเขาจะถูกปฏิเสธ 3.2 หลีกเลี่ยงความใกล้ชิด พยายามหลีกเลี่ยงการมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งที่อาจทำให้รู้สึกไม่ปลอดภัย เช่นการไม่แสดงความรักหรือการสร้างระยะห่างในคู่รัก ตัวอย่าง ในความสัมพันธ์คน Avoidant อาจไม่ชอบการแสดงออกทางกายเช่นการกอดหรือจับมือหากอีกฝ่ายพยายามแสดงความรักแบบนี้ พวกเขาอาจหาข้ออ้างหลีกเลี่ยงเช่น ตอนนี้ร้อนขออยู่ห่างๆก่อน หรือหันไปสนใจสิ่งอื่นแทนเช่นการเช็คโทรศัพท์ เพื่อหลีกเลี่ยงสถานการณ์ที่ทำให้รู้สึกเปราะบาง 3.3 ความไวต่อการถูกรุกล้ำ หากรู้สึกว่าผู้อื่นล้ำเส้นหรือพยายามเข้ามาใกล้ชิดมากเกินไป พวกเขาอาจตอบสนองด้วยการถอยหนี ตัวอย่าง หากเพื่อนหรือคู่รักพยายามถามคำถามส่วนตัว เช่น ทำไมคุณถึงไม่ชอบพูดถึงครอบครัว พวกเขาอาจตอบกลับด้วยความหงุดหงิด เช่น จะถามทำไม มันไม่สำคัญ หรืออาจเริ่มถอยห่างจากคนคนนั้น เช่นหยุดตอบข้อความหรือใช้เวลาน้อยลงในการเจอหน้ากัน เพราะรู้สึกว่าอีกฝ่ายพยายามล่วงล้ำพื้นที่ส่วนตัวมากเกินไป 4. วิธีการคิดและรับมือกับเหตุการณ์ของคน Avoidant 4.1 พวกเขาให้ความสำคัญกับเหตุผลมากกว่าอารมณ์ มักพยายามอธิบายทุกอย่างด้วยเหตุผลและตรรกะ เพื่อหลีกเลี่ยงการเข้าไปสัมผัสกับอารมณ์ที่ไม่สบายใจ 4.2 พวกเขามองโลกในแง่ระแวดระวัง มีแนวโน้มที่จะมองผู้อื่นด้วยความระมัดระวัง หรือไม่ไว้ใจจนกว่าจะมั่นใจว่าปลอดภัย 4.3 พวกเขามักชอบควบคุมสถานการณ์ พวกเขาอาจพยายามควบคุมสิ่งรอบตัวเพื่อให้รู้สึกปลอดภัย เช่นการหลีกเลี่ยงสถานการณ์ที่ทำให้รู้สึกอึดอัด และนี่คือสาเหตุที่อาจทำให้เกิดลักษณะ Avoidant 1. ประสบการณ์ในวัยเด็ก เช่นถูกเลี้ยงดูในครอบครัวที่ไม่ค่อยแสดงความรัก หรือมีการวิพากษ์วิจารณ์มากเกินไป 2. ความคาดหวังที่สูง การเติบโตในสภาพแวดล้อมที่ถูกคาดหวังให้เก่งหรือแข็งแกร่งทำให้พวกเขาไม่กล้าแสดงจุดอ่อนให้ผู้อื่นเห็น 3. บาดแผลทางจิตใจ อาจเกิดจากประสบการณ์ที่เคยถูกทอดทิ้ง ถูกหักหลังหรือถูกทำให้รู้สึกว่าความใกล้ชิดการผูกพันนั้นเป็นสิ่งอันตราย ผลกระทบที่ตามมาในชีวิตประจำวัน 1. ความสัมพันธ์ระยะยาวที่ไม่สมดุล มักมีปัญหาในการรักษาความสัมพันธ์ยาวนาน เพราะความไม่สม่ำเสมอในการแสดงความรักหรือความห่างเหิน 2. ความเครียดจากภายใน การพยายามควบคุมอารมณ์และหลีกเลี่ยงความใกล้ชิดอาจทำให้เกิดความกดดันหรือความเครียดภายในตัวเอง 3. พัฒนาการส่วนตัวที่ถูกจำกัด การไม่กล้าเสี่ยงในด้านความสัมพันธ์หรืออารมณ์อาจทำให้พลาดโอกาสสำคัญในชีวิต พลาดคนที่ดีไป ทั้งนี้ลักษณะของคนแบบ Avoidant ไม่ได้หมายความว่าพวกเขาไม่สามารถมีความสัมพันธ์ที่ดีหรือพัฒนาตัวเองได้ สิ่งสำคัญคือการรับรู้ถึงรูปแบบพฤติกรรมของตัวเอง และพยายามสร้างสมดุลระหว่างการปกป้องตัวเองและการเปิดใจให้กับผู้อื่น บทสรุป ลักษณะนิสัยแบบ Avoidant เป็นผลมาจากการปกป้องตัวเองจากความไม่มั่นคงในอดีต แม้ว่าพฤติกรรมเหล่านี้อาจดูเหมือนเป็นอุปสรรคต่อความสัมพันธ์และการพัฒนาตัวเอง แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าพวกเขาไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ หากมีการตระหนักรู้ถึงรูปแบบพฤติกรรมเหล่านี้และได้รับการสนับสนุนอย่างเหมาะสม คน Avoidant สามารถเรียนรู้ที่จะสร้างสมดุลระหว่างการปกป้องตัวเองและการเปิดใจให้ผู้อื่นได้ ความเปลี่ยนแปลงเหล่านี้ไม่เพียงช่วยให้พวกเขามีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งและสมดุลยิ่งขึ้น แต่ยังช่วยให้พวกเขาใช้ชีวิตอย่างมั่นใจและเป็นอิสระมากขึ้น คุณเคยรู้สึกไหมว่าตัวเองหรือคนรอบตัวมีลักษณะนิสัยแบบ Avoidant คุณคิดว่าพฤติกรรมเหล่านี้ส่งผลต่อความสัมพันธ์หรือการใช้ชีวิตอย่างไร มาแชร์ความคิดเห็นหรือประสบการณ์ของคุณในคอมเมนต์ด้านล่าง และอย่าลืมกดติดตามช่อง Sunny Queen เพื่อค้นพบเนื้อหาใหม่ๆที่ช่วยให้คุณเข้าใจตัวเองและคนรอบตัวมากขึ้น